สวัสดีครับ ผมเอกนะครับ วันนี้เราจะมาแนะนำชุดเครื่องเสียง Home karaoke BMB นะครับซึ่งเป็นเครื่องเสียงจากประเทศญี่ปุ่น BMB ย่อมาจาก Best Music Brand ฉะนั้นมั่นใจได้ว่าตัวนี้สามารถที่ทำให้เสียงร้อง และก็เสียงดนตรีเนี่ยออกมาได้สนุกสนานเหมือนกับไปที่ร้านคาราโอเกะได้เลย
BMB Premium Real Sound.
ชุดเครื่องเสียงตัวนี้เนี่ยก็คือตัว ดี เอ เอช หนึ่งร้อย เมื่อกี้ที่เราคุยกันก็คือว่าเครื่องเสียง BMB ก็เป็น Japan Quality นะครับ มาตรฐานของญี่ปุ่นเนี่ยมั่นใจได้แน่นอน ตัว amplifier ดี เอ เอช หนึ่งร้อย มีดีไซน์ที่สวยงาม สามารถเข้ากันได้กับตัวเฟอร์นิเจอร์ภายในบ้านของทุกท่านได้เลย amplifier ตัวนี้นะครับมีกำลังขับถึง หนึ่งร้อย วัตต์นะครับสามารถเชื่อมต่อไฟบ้านของเราได้เลยนะครับตั้งแต่ หนึ่งร้อยสิบ ถึง สองร้อยยี่สิบ โวลต์ และที่เป็นจุดเด่นเลยทีเดียวก็คือสามารถเชื่อมต่อบลูทูธผ่านสมาร์ทโฟนหรือแท็บเล็ตตรงมาที่ตัวเครื่องได้เลยทำให้ชีวิตเราเนี่ยสะดวกสบายมากยิ่งขึ้นสำหรับลำโพง สอง ตัวนี้นะครับซึ่งเป็นลำโพงแบบ สาม ทิศทาง และสามารถรองรับกำลังขับได้ถึง สามร้อย วัตต์ และดอกลำโพงที่ผลิตจากเยื่อกระดาษอย่างพิถีพิถันทำให้เสียงที่ได้ออกมามีความใสและกังวาน และ Subwoofer Stand ที่ออกแบบมาให้เข้ากับลำโพงคู่หลักมาพร้อมด้วยเทคโนโลยี Double Voice Coil ให้ได้เสียงเบสที่หนักแน่นเต็มอิ่มเต็มอารมณ์ และที่ขาดไม่ได้กับ Professional Dynamic Karaoke Microphone เป็นไมโครโฟนคุณภาพที่ถูกออกแบบมาเพื่อการร้องเพลงคาราโอเกะโดยเฉพาะสำหรับการต่ออุปกรณ์นั้นก็ง่ายมากๆเลยนะครับ อย่างแรกเลยที่เราต้องทำก็คือเราต่อตัวลำโพงนะครับ โดยใช้สายลำโพงตัวนี้ที่มากับชุดลำโพงต่อจากตัวลำโพงเข้ามาที่เครื่อง Amplify ตัวนี้ อย่างที่สอง เราก็นำตัวสายไมโครโฟนที่ให้มาด้วยกันเนี่ยนะครับ เสียบเข้าที่หน้าตัวเครื่อง พร้อมกับหัวไมโครโฟนตัวนี้เสียบไฟเข้าที่ตัวเครื่อง หลังจากที่เราเชื่อมต่อไมโครโฟนแล้วเรามา test เสียงกันครับ เปิดสวิตช์ตรงนี้ก่อนเลยเป็นอย่างแรก อย่างที่สอง เราสามารถที่จะปรับเสียงเบาค่อยจากตัวปุ่มตัวแรกตัวนี้ได้นะครับ และถ้าเราต้องการเสียง Echo เรามากันที่ปุ่มนี้นะครับ เราก็ปรับถ้าเราต้องการเพิ่มเสียงที่เป็น Echo เพิ่มมากขึ้น เห็นไหมครับ เสียงมันก็จะกังวานเป็น Echo มากขึ้น และถ้าเกิดเราต้องการเสียงที่มีทุ้ม เสียงกลางเสียงแหลม เราสามารถมาปรับจาก สาม ปุ่มตรงนี้ได้เลยนะครับ ถ้าเราอยากได้เสียงที่ทุ้มมากๆ เราก็หมุนปุ่มแรกตรงนี้ แต่ถ้าเราต้องการเสียงที่มีความใส มีความแหลมมากยิ่งขึ้น เห็นไหมครับ ตรงนี้ก็ปรับตามใจชอบได้เลยสำหรับฟังก์ชันการเชื่อมต่อบลูทูธนั้นก็ง่ายมากๆเลยทีเดียวนะครับ เพียงแค่เรานำสมาร์ทโฟนที่เรามีอยู่นะครับไปที่ตัวบลูทูธ BMB ตอนนี้เนี่ยไฟตรงบลูทูธสีฟ้าๆตรงนี้ครับมันจะกระพริบอยู่ นั่นแสดงว่าเขากำลังหากันอยู่ เราก็จะเห็นตัวเครื่อง BMB รุ่น ดี เอ เอช หนึ่งร้อย เราก็เลือกเชื่อมต่อบลูทูธเข้าไปที่เครื่องตัวนี้นะครับ และตอนนี้เครื่องก็เชื่อมต่อกันแล้วนะครับ สังเกตว่าตัวสัญญาณบลูทูธก็จะหยุดกระพริบแล้วนะครับ เดี๋ยวเรามาลองเปิดเพลงกันดูสำหรับเสียงตอนนี้นะครับต้องยกความดีความชอบให้กับลำโพงคู่นี้เลยนะครับ ตอนนี้เนี่ยผมเปิดเพลงเนี่ยค่อนข้างจะมีจังหวะแดนซ์นะครับ ถ้าเกิดอยากได้เสียงทุ้มเพิ่มเติม เราก็มาปรับที่ตรงนี้ หรือปรับต้องการเสียงที่มันมีความใสเพิ่มขึ้น เราก็หมุนปรับจากตรงนี้ได้เลยนะครับ ต้องบอกว่า ตอนนี้ผมมั่นใจได้เลยว่าถ้าทุกท่านเนี่ยฟังจากตัวมือถือนะครับ มันไม่เท่ากับมาฟังเสียงตัวจริงแน่นอน งั้นเชิญชวนนะครับว่าอยากที่จะให้มาลองสัมผัสนะครับกับการที่ไปเจอเครื่องเสียงตัวนี้ BMB จากหน้าร้านต่างๆนะครับก็สามารถที่จะเข้าไปทดลองฟังได้นะครับและกับยุคนี้นะครับสำหรับการร้องเพลงคาราโอเกะนอกบ้านก็อาจจะไม่ปลอดภัยเท่าไหร่ แค่มีเครื่องเสียง home karaoke BMB เครื่องนี้ คุณก็สามารถสนุกกับมันได้ทั้งครอบครัว ไม่ว่าจะที่บ้านหรือที่ไหนๆ คุณก็สนุกกับมันได้ แถมประหยัดเงินด้วยนะครับ และสำหรับเครื่องเสียง home karaoke BMB มาด้วยกัน สอง แพ็กเกจ Basic Package และ Advanced Package สำหรับ Basic Package ประกอบไปด้วย Amplifier ตัวนี้ครับ ดี เอ เอส หนึ่งร้อย มาพร้อมด้วยตัวลำโพง ซี เอส เอส สองร้อย ตัวนี้ แถมเรายังมีขาตั้งตัวนี้ และ Professional Dynamic Karaoke Microphone สำหรับชุด Basic นั้นเหมาะสำหรับพื้นที่จำกัด และสามารถจะวางบนชั้นทีวีได้สำหรับ Advanced Package สิ่งที่คุณจะได้รับเพิ่มขึ้นก็คือตัว Subwoofer Stand ที่จะเป็นฐานให้กับลำโพงคู่หลัก เหมาะสำหรับห้องที่มีขนาดใหญ่ เพราะคุณจะได้ enjoy กับเสียงที่มีความทุ้มลึกมากยิ่งขึ้นสำหรับท่านที่สนใจสามารถติดตามรายละเอียดเพิ่มเติมได้ที่ Facebook BMB Thailand และตัวแทนจำหน่ายทั่วประเทศครับ ขอบคุณสำหรับการรับชมนะครับ ผมเอกในนามตัวแทนของ BMB ต้องขอลาไปก่อน สวัสดีครับ